เรื่องของการเล่นละครเวทีนั้น หลวงปู่ดูลท่านไม่ค่อยได้ลงรายละเอียดเท่าใดนัก และท่านก็ไม่ค่อยได้เล่าให้ศิษย์คนใดฟังด้วย แต่ผู้นำเรื่องนี้มาบันทึกให้พวกเราที่เป็นลูกหลานได้อ่านถือว่าเป็นความโชคดีนะ สมัยนั้นมีคนนิยมชมชอบละครกันมาก มีธรรมเนียมอยู่ว่า ถ้าเป็นละครของเจ้าเมืองในหัวเมือง ต้องให้ผู้ชายเล่นทั้งหมด โดยการสมมุติเป็นพระเป็นนางเอาเอง แต่หากเป็นละครหลวงหรือละครของพระเจ้าแผ่นดิน จะตรงกันข้ามกับละครของเจ้านายหัวเมือง คือต้องเป็นผู้หญิงแสดงล้วนๆ ส่วนตัวพระและตัวนางก็ดูความเหมาะสมว่าใครเหมาะสมที่จะแสดงเป็นตัวพระ ใครจะเหมาะสมที่แสดงเป็นตัวนาง ที่มีกฎเกณฑ์เช่นนี้ไม่ทราบเหตุผล ละครเรื่องที่หลวงปู่เคยเล่นเคยแสดง ก็มีเรื่องชัยเชษฐ์ ลักษณะวงศ์ จันทรกุมารเป็นต้น หลวงปู่ท่านจำชื่อนางที่แสดงได้อยู่เพียงตัวเดียวคือนางลำพา แต่ท่านไม่ทราบว่าอยู่ในละครวรรณคดีเรื่องใด โธ่ก็กาลเวลาผ่านมานานขนาดนี้ ช่วงหนึ่งในการเล่าหลวงปู่ใส่มุกตลกนิดๆพองามว่า คนสมัยก่อนนั้นเขามีการคลั่งดาราเหมือนกันนะ หลวงปู่ท่านเล่าปนยิ้ม มีอยู่ครั้งหนึ่งหลังจากที่แสดงจบ มีหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นแฟนละครที่หลวงปู่แสดง เธอติดอกติดใจจนคลั่งว่าอย่างนั้นเถอะ เธอพรวดพราดเข้าไปในห้องแต่งตัวของนักแสดงที่อยู่ด้านหลังเวที ขณะนั้น หลวงปู่ดูลกำลังถอดเครื่องแต่งตัวตัวนางออก จริงๆแล้วเธอต้องการจะทอดไมตรีกับตัวนางด้วยความชื่นชอบมากจนคลั่งไคล้ ใช้คำนี้คงไม่ผิด นับว่าเธอมีความกล้ามากในสังคมสมัยนั้น นางเอกของเรานี้กำลังถอดเครื่องแต่งตัวทีละชิ้นทีละชิ้น จึงพอจะรู้ว่าเป็นหญิงเทียม เธอถึงกับชะงักลงทันที เมื่อทราบแน่ชัดว่าที่แท้นางเอกที่สวยจับใจคนนั้น แท้จริงเป็นชายรูปร่างหน้าตาดีคนนี้นี่เอง เธออายมากถึงกับกระโดดหนีลงหลังเวที แล้ววิ่งหนีอย่างรวดเร็ว หลวงปู่คงไม่แสดงดีจนมัดใจสาวน้อยคนนั้นเพียงอย่างเดียวเพียงเท่านั้น เมื่อทรงเครื่องเป็นหญิงสาวแล้วมีความงามทั้งใบหน้าและรูปร่างปานนางฟ้านางสวรรค์จนผู้ชมคิดว่าเป็นหญิงแท้ จึงขึ้นไปหวังทอดไมตรีเป็นเพื่อนรักต่อกันของหญิงต่อหญิงนั้นไม่ได้เสียหายประการใด แต่ในความรู้สึกของเธอนั้นกลายเป็นเรื่องที่น่าละอายกลัวเสื่อมเสียเมื่อรู้ว่าเป็นชาย นี่คือคนโบราณจะหน้าบางกว่าคนสมัยนี้มาก หลวงปู่ยังได้กล่าวว่าตัวของท่านเองนั้นตลอดชีวิตของท่าน มีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่เคยแวะเกี่ยวเรื่องของเพศตรงข้ามเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งเข้าสู่เพศพรหมจรรย์ ดำรงชีพอยู่ในร่มเงาของผ้ากาสาวพัสตร์จนชั่วอายุไข หลวงปู่เล่าถึงการเดินทางไปกรุงเทพครั้งแรกสมัยนั้นใครมีโอกาสที่เดินทางเข้ากรุงเทพซึ่งเป็นเมืองหลวงที่มีความสวยงามน่าสัมผัสที่สุด จะถือกันว่าเป็นคนที่มีบุญวาสนา ขณะนั้นหลวงปู่ยังอยู่ในคณะละคร กำลังฮอตที่สุดในฐานะนางเอกที่สวย และแสดงดีที่สุดในคณะทำเอาผู้ชมน้ำตาไหลอาบแก้มเพราะอินไปกับเรื่องที่นางเอกรับบทที่ลำบากยากจน คนที่จิตอ่อนคล้อยตามก็สงสารจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ดังนั้น เพื่อให้ตัวนางสวยหยาดเยิ้มดุจนางฟ้าก็ต้องอาศัยเครื่องประดับให้สมจริง หลวงปู่จึงต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ เพื่อหาซื้อเสื้อผ้าเครื่องทรงของตัวนาง และต้องตัดให้ได้สัดส่วนพอเหมาะกับรูปร่างจึงต้องเดินทางเข้าไปเลือกเองลองเอง อาตมาเดินทางด้วยช้างเดินทางจากเมืองสุรินทร์ไปต่อรถไฟที่จังหวัดนครราชสีมา ใช้เวลาเดินทางนานถึงสี่วันสี่คืน โดยพักช้างไว้ที่นั่น แล้วขึ้นรถไฟเข้ากรุงเทพ ใช้เวลานั่งรถไฟอีกหนึ่งวันเต็มๆถามว่าตื่นเต้นไหม อาตมายอมรับว่า มีการตื่นตาตื่นใจ เพราะฝันอยากเห็นมานานแล้ว คนต่างจังหวัดที่ไม่เคยไปกรุงเทพสมัยนั้นต่างคิดเหมือนกันว่า กรุงเทพคงเหมือนเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ อันเป็นวิมานของบรรดาองค์มหาเทพทั้งหลายทั้งปวง พอรถไฟไปจอดที่สถานีหัวลำโพงแล้ว มองไปบริเวณแถบถิ่นนั้นนึกว่าจะมีตึกสูงเสียดฟ้าดานดาดไปด้วยแสงไฟ มีบ้านหลังงามๆตั้งเรียงรายกันอยู่ ผู้คนเดินกันมากมาย ด้วยชุดสวยงามชูชาดบาดตา อาตมาเข้าใจอย่างที่กล่าวมานี้จริงๆแต่ผิดคาด ไม่ได้แตกต่างกับหัวเมืองต่างๆเท่าใดนัก มองไปทางไหนก็เห็นแต่ป่าสแกและป่าสาบเสือข้างทาง หากปวดท้องขึ้นมาไม่ต้องกลัว แวะป่าข้างทางนั่นแหละสบาย ไม่ต้องกลัวใครเห็นก็ทุกคนก็ประพฤติเช่นนี้เช่นกันเพราะสมัยก่อนไม่มีส้วมสาธารณะ ถ้าร้อนนักแวะอาบน้ำตามลำคลองที่ใสสะอาดได้เลย ในยุคนั้นน้ำตามลำคลองต่างๆใสสะอาดสามารถดื่มได้อาบได้อย่างสนิทใจ ไม่แตกต่างอะไรกับบ้านเกิดในสุรินทร์เลย เมื่อจัดซื้อเครื่องทรงในการแสดงละครแล้วก็เดินทางกลับโดยรถไฟ ถึงโคราชแล้วนั่งช้างไปที่เมืองสุรินทร์บ้านเกิด ด้วยความภูมิใจว่าตัวเองมีบุญวาสนาผ่านกรุงเทพมาแล้ว นำเรื่องราวประสบการณ์ในเมืองหลวงให้ใครต่อใครได้ฟัง ถึงขนาดอ้าปากค้าง พูดถึงการบวชเป็นพระก็ดีเป็นสามเณรก็ดี บางคนอยากบวชแต่ไม่ได้บวช บางคนไม่อยากบวชอยากได้เมียแต่ไม่มีเมีย หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ตอนเป็นหนุ่มท่านเล่าว่า อยากจะมีเมียพูดทุกวันคุยกับเพื่อนๆไม่มีเรื่องอะไรพูดก็พูดเรื่องอยากมีเมียจะแต่งเมีย ส่วนเพื่อนสนิทของหลวงตาก็พร่ำแต่จะบวชจะบวชจะบวชให้ได้เจอที่ไรคุยไปคนละทาง แล้วมีวันหนึ่งทั้งหลวงตามหาบัวและเพื่อนสนิทชื่อบักเถิง ก็ได้นั่งสนทนาเปิดความในใจให้แก่กันและกันฟัง ข้างกองไม้ในหมู่บ้าน อย่างสุขในอารมณ์ของแต่ละคน บักเถิงพูดซ้ำๆซากๆอยู่นั่นแหละ จะบวชจะบวชจะบวช หลวงตามหาบัวหรือบัวในเวลานั้นก็พูดประโยคเดียวจะเอาเมียจะเอาเมียจะเอาเมีย คุณลุงคนหนึ่งมาจากต่างจังหวัดอายุก็ประมาณห้าสิบกว่าปี มีอาชีพเป็นหมอดูลายมือ มาจากต่างจังหวัด นั่งฟังทั้งสองคุยกันจนรำคาญ จึงลงมาจากกองไม้เข้ามาหาหนุ่มเถิงผู้คลั่งอยากบวชพูดออกมาว่า นี่พ่อหนุ่ม ไหนเอามือออกมาให้ลุงดูสิ จะดูให้ บักเถิงแบมือให้ดูพร้อมกับพูดว่า ผมจะได้บวชไหมหมอดูยิ้มก่อนจะตอบว่า ไม่มีทางอีกสองวันจะมีเมียแล้ว คำพูดของลุงวัยห้าสิบเศษ เล่นเอาบักเถิงหน้าถอดสี ไม่จริงไม่จริงลุงพูดเล่นใช่ไหมเนี่ย ลุงคนนั้นไม่ตอบทำท่าจะเดินหนี บัวหรือหลวงตามหาบัวแบมือให้ดูบ้าง นี่นี่คนนี้แน่นอน ลายมือบอกชัดได้บวชแน่ ดวงเนื้อคู่ไม่มีเลยไม่เชื่อคอยดูสิ หนุ่มบัวพูดไม่ออกยืนนิ่งเหมือนตอไม้ อยากจะถามต่อแต่หมอดูทำนายเสร็จแล้วก็เดินจากไป ต่อมาก็เป็นอย่างที่หมอดูทำนายไว้ทุกอย่าง ทายแม่นอย่างกับตาเห็น คนชอบกล่าวว่าหมอดู คู่กับหมอเดา แต่การเดาที่แม่นอย่างกับตาเห็นอย่างนี้ก็น่านับถือไม่ควรประมาทไม่ใช่หรือ หลวงปู่ดูลท่านไม่เคยพูดถึงเรื่องแต่งเมียเอาเมียแม้แต่จะคุยเรื่องผู้หญิงท่านยังไม่ให้ความสนใจ จิตใจของท่านเวลานั้น ฝักใฝ่การเรียนเรื่องธรรมะมากกว่าอย่างอื่น พอว่างในละคร ท่านก็หัดอ่านหัดเขียนเรียนภาษาบาลีกับเพื่อนๆที่เป็นนักแสดงบางคนที่เคยเรียนมาจนอ่านออกเขียนได้ แปลกไหมอะไรจะมาดลใจให้หลวงปู่อยากเรียน หากจะพูดว่าเพราะพรหมลิขิตจิตวิญญาณให้คิดเช่นนั้นคงไม่ผิดดอกจริงไหม จิตของหลวงปู่เป็นผู้กระตุ้นต่อมใจให้หันสู่ธรรมะ หรือหากจะพูดว่า มันจะเกิดขึ้นมาเองด้วยวาสนาความเชื่อเช่นนี้ คนพุทธไม่มีเถียง สี่ปีที่หลวงปู่อยู่บนเวทีละครด้วยบทนางเอก ที่จริงน่าจะเข้าฝักเข้าที่อย่างเหนียวแน่นในความบันเทิงบทมายาสามารถเรียกน้ำตาจากผู้ชมหน้าเวทีได้ ชื่อเสียงสร้างมาเป็นเวลาหลายปี มีแต่รุ่งไม่มีทีท่าว่าจะล่วง ชายหญิงทั้งจังหวัดต่างลุ่มหลงในบทนางเอกของท่าน แต่ท่านกลับไม่ภูมิใจไม่คิดเช่นนั้น ท่านมองว่า บทมายาที่ท่านสวมเป็นการเสริมกิเลสให้กับจิต ท่านจึงคิดออกบวช หลายครั้งที่ท่านถือโอกาสขออนุญาตผู้เป็นพ่อและแม่ออกบวช แต่ได้รับการปฏิเสธทุกครั้งด้วยเหตุผลง่ายๆ ขาดกำลังสำคัญในการแบ่งเบาภาระของครอบครัว เพราะหลวงปู่แม้จะเป็นลูกคนรองแต่เป็นลูกชายคนโตของครอบครัว เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของบ้าน แต่แล้วในที่สุดก็ทนการอ้อนวอนไม่ไหว พ่อกับแม่จะพูดประชดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ก็ท่านทั้งสองพูดอย่างนี้ เมื่ออยากบวชก็บวชแต่บวชแล้วไม่ต้องสึกอย่างน้อยต้องเป็นเจ้าอาวาส แล้วท่านก็ได้บวชจริงๆด้วย ท่านเจ้าเมืองที่อุปถัมภ์สนับสนุนท่านมานั่นแหละเป็นเจ้าภาพบวช ตอนนั้นหลวงปู่อายุยี่สิบสองปี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ณ พัทธสีมา วัดจุมพลสุทาวาส ซึ่งอยู่กำแพงเมืองรอบนอกของจังหวัดสุรินทร์ในสมัยนั้น โดยมีท่านพระครูวิมลศิลพจน์ เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านพระครูปึกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ท่านพระครูฤทธิ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านบวชในฝ่ายมหานิกาย เนื่องจากยุคก่อนโน้นฝ่ายธรรมยุตนิกายนั้นในจังหวัดสุรินทร์ยังไม่มี หลวงปู่ได้รับฉายาอตุโล หมายถึงผู้ไม่มีใครเทียบได้ ถือเป็นบทก้าวแรกของหลวงปู่ ในการแสวงหาธรรมอันเป็นความจริง ที่จะนำไปสู่การดับทุกข์อย่างถึงที่สุดและสิ้นเชิง แล้วหลวงปู่เข้าสู่กรรมฐานได้อย่างไร หลายคนคงอยากรู้เส้นทางธรรมของหลวงปู่ จากมหานิกายไปสู่ธรรมยุตนิกายได้อย่างไร เพราะเส้นทางมหานิกายคือปริยัติ การเรียนการศึกษาธรรม แต่ธรรมยุตนิกายเน้นการถือการปฏิบัติกรรมฐาน เพื่อให้เห็นจริงรู้จริงคือแก่นธรรม ไม่ใช่รู้เพียงเปลือกของธรรมเท่านั้น อาจจะเป็นเพราะวาสนาพาไป หรือบุญกุศลหนุนนำส่งเสริมสุดจะดาวได้ เกิดขึ้นเองที่ใจของหลวงปู่ เมื่อท่านได้ทราบข่าวว่า ที่วัดป่าบ้านคอโด ตำบลคอโด ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านปราสาทของท่านเพียงสิบกิโลเมตร สอนการเจริญกรรมฐานของจังหวัดสุรินทร์ โดยมีหลวงพ่อแอกเป็นเจ้าอาวาส และเป็นครูฝึกกรรมฐาน หลวงปู่ท่านเล่าว่า การสอนกรรมฐานเมื่อร้อยปีนั้น สอนไปตามมีตามเกิด ถือเอาเป็นความเห็นของครูบาอาจารย์เป็นหลัก วิธีการสอนกรรมฐานของหลวงพ่อแอกนั้น ท่านจะมีวิธีสอนของท่านเอง จะมานั่งบริกรรมว่า ขออัญเชิญปีติทั้งห้าจงมาหาเรา ท่านจะพาจุดเทียนก่อนห้าเล่ม แล้วนั่งบริกรรมดังกล่าวจนกว่าเทียนจะหมดเล่ม นับว่าเป็นกุศโลบายที่แนบเนียนที่สุดในยุคนั้น หลวงปู่ท่านได้เพียรปฏิบัติตามคำสอนอย่างจริงจัง เคร่งครัดด้วยความอุตสาหะ วิริยะตลอดพรรษา อย่างไม่ยอมลดละ หวังจะได้เป็นปีติทั้งห้า แต่ไม่ได้ผลประการใด วันแล้ววันเล่าที่เพียรปฏิบัติปีติทั้งห้าก็ไม่เคยปรากฏขึ้น ปีติที่หลวงปู่แอกพูดถึงก็คือความรู้สึกดื่มด่ำ อิ่มอกอิ่มใจที่เกิดขึ้นในจิต ไม่ว่าจะเป็นกุฏกาปีติ หรือปีติเล็กน้อยจนขนหัวลุกชูชันน้ำตาไหล หรือปณิกาปีติ ได้แก่ปีติชั่วขณะทำให้รู้สึกแป๊บๆ เป็นขณะขณะดุจฟ้าแลบ หรือโอกากันติกาปีติ ได้แก่ปีติเป็นละลอกหรือปีติมาเป็นพักๆให้รู้สึกซ่าลงในกายดุจคลื่นซัดต้องฝั่ง หรืออุปเพงคาปีติ คือปีติโลดลอยเป็นอย่างแรงให้รู้สึกใจฟูแสดงอาการบางอย่างโดยไม่ได้ตั้งใจ เช่นเปล่งอุทานออกมาเป็นต้น หรือให้รู้สึกตัวเบาลอยขึ้นไปในอากาศ ตลอดจนผลนาปีติ คือปีติซาบซ่านให้รู้สึกเย็นซาบซ่าน แผ่เอิบอาบไปทั่วสัพพางกายอันเป็นปีติประกอบกับสมาธิจนกระทั่งนำไปสู่จิตรวมหรือจิตสงบ เรื่องของจิตรวมหรือจิตสงบนี้หลวงปู่บอกว่า เมื่อจิตมันรวมสงบแล้วคำบริกรรมก็หลุดหายไป แล้วก็ถึงรอยเดียวกันคือวิมุตติเป็นแก่นมีปัญญายิ่ง การทำกรรมฐานของหลวงปู่ตลอดไตรมาสในครั้งนั้น ไม่อาจบังเกิดผลเลย ได้เห็นแต่เพียงเทียนห้าเล่มให้แสงสว่างวอมแวมหาได้เกิดปีติทั้งห้าตามความปรารถนาประการไม่ หลวงปู่ดูลท่านได้ให้ข้อสังเกตในภายหลัง เมื่อท่านได้ผ่านการปฏิบัติกระทั่งได้พบธรรมะในใจแล้ว ท่านได้ให้ข้อสรุปจากประสบการณ์จากธรรมะของท่านว่า การเริ่มต้นปฏิบัติวิปัสสนานั้น จะเริ่มอย่างไรก็ได้ เพราะผลมันเป็นอันเดียวกันอยู่แล้ว ที่ท่านสอนการปฏิบัติไว้หลายแนวทาง นั่นเพราะจิตของคนไม่เหมือนกัน จึงต้องสร้างวัตถุสีแสง และคำพูดสำหรับการบริกรรม เพื่อหาจุดใดจุดหนึ่งให้จิตรวมอยู่ก่อน นอกจากหลวงปู่ท่านจะฝึกบริกรรมเพื่ออัญเชิญปิติทั้งห้าที่หลวงพ่อแอกแนะนำแล้ว ท่านยังได้ทดลองฝึกทรมานกายเพื่อเผาผลาญกิเลสในตัวอีกทางหนึ่ง คือการอดฉันภัตตาหาร โดยลดจำนวนข้าวที่ฉันให้น้อยลงไปเรื่อยๆ อาทิเช่น เมื่อก่อนเคยฉันสิบคำก็ลดลงเหลือเก้าคำแปดคำ ลดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งร่างกายซูบผอมเพราะขาดธาตุอาหาร จนเดินโซเซหมดเรี่ยวหมดแรง เมื่อทรมานร่างจนผอมเดินจะไม่ไหว แต่ไม่ได้ผลไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนในที่สุดท่านก็กลับมาฉันภัตตาหารเหมือนเดิม อันที่จริง เรื่องการทรมานกาย พระพุทธองค์ท่านเคยทำมาก่อน และไม่ได้ผลเช่นกันจึงยกเลิกการปฏิบัตินั้น แล้วหันมาค้นหาหนทางใหม่ แต่ทำไมพุทธบริษัท ผู้สืบสานพระพุทธศาสนายังนำสิ่งที่พระพุทธองค์ปฏิบัติแล้วไม่ได้ผล มาปฏิบัติอีก คำถามนี้เป็นที่น่าสงสัย เมื่อทดลองหลายทางแล้วไม่ได้ผล ท่านก็หันมาท่องบทสวดมนต์เจ็ดตำนานบ้าง สิบสองตำนานบ้าง แต่ยังไม่ได้เรียนพระธรรมวินัย ซึ่งถือเป็นข้อวัดปฏิบัติอันสำคัญ เพื่อฝึกฝนขัดเกลาจิตใจ กาย เพื่อให้เป็นรากฐานของสมาธิ หลวงปู่ไม่ทราบในเรื่องนี้ เพราะไม่ได้รับการบอกกล่าวแต่อย่างใด ระหว่างที่หลวงปู่ อยู่ฝึกกรรมฐานกับหลวงพ่อแอกนั้น ท่านยังถูกให้ใช้สร้างเกวียนและเลี้ยงโคอีกด้วย ท่านจึงเกิดความสลดสังเวชและเกิดความเบื่อหน่าย แต่ก็ทนอยู่นานถึงหกพรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ซึ่งตอนนั้น ท่านยังพักจำพรรษาอยู่ที่บ้านคอโด ท่านได้ทราบข่าวว่าที่จังหวัดอุบลราชธานี มีการสอนเกี่ยวกับปริยัติธรรม ตามแบบของมหามกุฏวิทยาลัย แห่งวัดบวรนิเวศวิหาร ท่านตื่นเต้นดีใจเป็นที่สุดเมื่อได้ทราบข่าวเช่นนี้ หลวงปู่ดูล พยายามขออนุญาตจากพระอุปัชฌาย์ เพื่อจะเดินทางไปศึกษาต่อ แต่ก็ถูกทัดทานในเบื้องต้น เนื่องจากยุคนั้น การเดินทางจากสุรินทร์ไปจังหวัดอุบลราชธานี เป็นเรื่องลำบากที่สุด และมีอันตรายทุกย่างก้าว แต่ด้วยความมุ่งมั่นอย่างจริงจัง ต่อมาพระอุปัชฌาย์จึงอนุญาตให้เดินทางไปศึกษาปริยัติที่จังหวัดอุบล ซึ่งคราวนั้นหลวงปู่มีเพื่อนที่เป็นพระภิกษุสององค์ รวมเดินทางไปด้วยคือ พระคงและพระดิษฐ์ ครั้นเดินทางถึงจังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่และเพื่อนๆเกิดปัญหาเรื่องที่พัก เนื่องจากหลวงปู่บวชในมหานิกาย และที่วัดสุปัตนาราม และวัดสุทัศนาราม อันเป็นแหล่งศึกษาปริยัติเป็นวัดฝ่ายธรรมยุต เหมือนเทวดาดลบันดาลให้ท่านได้พบกับพระมนัส ที่เดินทางมาเรียนก่อนแล้ว ได้ให้โอกาสช่วยเหลือในเรื่องของที่พัก โดยท่านได้ฝากพำนักที่วัดสุทัศนาราม ในฐานะพระอาคันตุกะ ทำให้หมดห่วงหมดกังวลในเรื่องที่พัก หลวงปู่เล่าว่าการเรียนปริยัติธรรม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยห้าสิบ เป็นไปด้วยความเข้มงวด การไล่หรือการสอบพระธรรมบทพระวินัยมุขต่างๆนั้น ผู้สอบจะถูกซักถามไล่เรียงเป็นรายตัว ตามเนื้อหาที่เรียนมาเป็นบทๆจนจบ ผู้ที่สอบได้จะเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความเพียรอย่างที่สุด หลวงปู่ดูลย์สอบผ่านจนได้รับประกาศนียบัตรนักธรรมชั้นตรีนวกภูมิ เป็นรุ่นแรกของจังหวัดอุบลราชธานี และถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างสูงสมัยนั้น นอกจากเรียนปริยัติและพระวินัยแล้ว หลวงปู่ยังเรียนบาลีไวยากรณ์ โดยความหมายแห่งบาลีคือ ภาษาที่ได้จดจำและจารึกรักษาพุทธพจน์แต่เดิมมา อันเป็นหลักในทางพุทธศาสนา หลวงปู่ว่าที่แท้การเรียนในทางปริยัติธรรม โดยเนื้อแท้แล้วก็คือการศึกษาบาลีนั่นเอง การสอบได้นักธรรมชั้นตรี สมัยเมื่อร้อยปีก่อนนั้นไม่ธรรมดา ถือกันว่าสุดยอดแล้ว เหมือนการเรียนทางโลกสมัยนั้นเช่นกัน คนเรียนจบประถมศึกษาปีที่หนึ่งปีที่สอง ก็นับว่าเป็นผู้รู้เยี่ยมยอดในทางการศึกษา สามารถเป็นครูเป็นอาจารย์ได้เลย แม้จะได้เพียงนักธรรมตรี แต่หลวงปู่ท่านมีประสบการณ์ทางปริยัติและธรรมปฏิบัติมามากพอสมควร ท่านจึงกล้าที่จะทำอะไรเพื่อพระพุทธศาสนา นับเป็นความคิดที่ก้าวหน้าและสร้างสรรค์